อีกคลิปสุดท้าย เรื่อง ฉันเพิ่งรู้เองว่าเธอจะให้เงินฉันสามล้าน เธอไม่ได้โทรกับหาฉัน เธอไม่ได้คุยกับฉัน มีแต่เขาบอกว่าเขาเห็นเธอพูด ฉันยังไม่ได้รับปากเธอเลย ถ้าเธออยากจะให้จริงๆทำไมเธอไม่ให้ฉันตั้งแต่วันที่สิบสี่ที่ฉันไปบ้านเธอ คือผัวทำไมผัวไม่ให้เมียตั้งแต่วันนั้น ทำไมถึงมันคิดได้ว่าอยากจะให้วันนี้ มันเป็นอะไรทำไม ไม่เข้าใจ หรือว่าเพิ่งนึกได้ เอฟ ซี ฟัง พิจารณาให้ดี ว่า ใครถูกใครผิด อืม ถ้าเขาจะให้ไพลินเขาต้องให้ตั้งแต่วันที่สิบสี่ที่ไพลินไปหาเขาที่บ้าน เขาเพิ่งมาพูดตอนนี้ อืม แล้วไพลินยังไม่ได้พูดอะไร แล้วเขาก็บอกว่าไพลินบอกว่าสู้สุดซอย ไพลินยังไม่ได้พูด อืมเขาก็เป็นคนพูดเองว่าสู้สุดซอย เออ ทีนี้ไพลินก็จะบอกว่าสุดซอยศาลนู่นแหละซอยถึงศาลนู่นแหละ อืม แล้วเขาก็บอกว่าว่าไงเจ๊เจ๊คนสวย ถ้าไพลินไม่สวย ถ้าเมียไม่สวย ผัวก็ไม่มาเอาเมีย ใช่ไหมก็เพราะเมียสวยอ่ะ ผัวถึงมาเอาเมีย นี่แหละ อืม เข้าใจไหมล่ะ อืม เข้าใจ อย่าเพิ่งยัดเยียดอย่าเพิ่งโมเม ฉันยังไม่รู้เรื่องเลย อืม ว่าเธอจะให้ฉันอ่ะ ฉันยังไม่รู้เรื่อง เธอจะเพิ่งพูดไป อืม เธอคุยกับฉันหรือยังล่ะทำไมเธอพูดไปก่อน ฉันยังไม่ได้เออ ฉันยังไม่ได้ say yes say no เลย ฉันยังไม่รู้เรื่องเลย อืม อืม โอเค เข้าใจ